มาให้ได้แค่นี้
คุณคุณไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปจ่ายตังค์เขาแล้วก็
อ่าพี่ชิมให้หน่อย
นี่ลองชิมไป กินก่อนดิ กินนี่นี่แล้ว
This is a pork rib at the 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 local restaurant ครับ
กินน้ำในขวดใหญ่ป่ะ
ที่ของคุณผมไม่เหมือนกันหรอก ไม่เหมือนกันเลย กูสั่งอะไร
กินน้ำไปหมดเลยเหรอ
กูสั่งอะไร ให้ให้พี่โจ้
เหมือนกันไหมถูกไหม
โห
ไม่ถูก
อร่อยไหมเฝออร่อยไหม
ผมว่าเป็นเรื่องที่นะที่อยู่บ้านเราไม่ได้
ผมว่าอร่อยนะที่ผมทำมาเนี่ยโคตรแซ่บเลย เพราะไปทำในครัวเลย
ไม่น่าลูก ลูกเขาไม่พอใจ
นั่นพี่ มาเฮียลอง
โทษนะครับ
กินในตู้เย็นมีน้ำขวดใหญ่ป่ะ
อะไรนะพี่
ตู้เย็นมีน้ำขวดใหญ่ไม่มี
พี่ ไฮหงินนี่เท่าไหร่
หายเหนื่อยมั้ง
ไฮหงินเท่าไหร่
หายเย็น สองพัน สาม
สองหมื่นดิ
สองหมื่นหายเมื่อย หายเงินมันสองสองสองพันเองสองร้อยเองสองพันเองเงินคือพัน
ไอ้
ให้ให้เหนื่อยก็เป็น ยี่สิบก็คือสาม ให้เหนื่อยอ่ะสามสิบให้เงินแค่สามบาทสามบาทเอง
ร้านนี้
หมดนี่สามบาทไม่น่าใช่หรอ
ตามมาโอ้คุณจะไม่ได้อะไม่ได้สามแสน
ให้เมยงินคุณฟังไม่ดีให้เมยงิน สามสิบ ไม่ถึงสามร้อยอ่ะ
อร่อยชอบ
ทำแบบเดียวเลยเหรอทุกคนหนึ่ง
Thanks for watching ครับอร่อยมากครับ